พลังงานดีๆ มีแบ่งปันให้กันทุกวันที่นี่ ครูพี่อ้อยพอดแคสต์ เราทุกคนล้วนเกิดมาบนโลกมายา หรือว่าโลกแห่งเกมสมมุตินี้นะคะ แล้วการอยู่บนโลกสมมุตินี้ เส้นทางที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิต ก็คือการเดินบนทางสายกลางค่ะ เพราะว่าเราต้องอยู่กับเรื่องที่ไม่จริง มากกว่าเรื่องจริง ถึงแม้ว่าโลกนี้จะจอมปลอมทุกสิ่ง แล้วก็เป็นมายาในทุกๆอย่าง หาแก่นสารสาระอะไรไม่ได้เลย แต่ชีวิตสมมุติก็ต้องดำเนินต่อไป เวลาเล่นก็ต้องเล่นให้สมบทบาท เล่นเป็นพ่อก็ต้องเล่นเป็นพ่อที่ดี เล่นเป็นเมียก็ต้องเล่นเป็นเมียที่ดี ทุกวันนี้สิ่งสมมุติมันล้อมเราไว้หมดแล้วทุกทิศทาง แต่ก็ไม่ต้องไปรู้สึกอะไรมากค่ะ ไม่ต้องเก็บมาคิดให้มันเยอะ เพราะว่าสิ่งสมมุติมันอยู่กับเรามาตั้งแต่ลืมตาดูโลกกันแล้ว มีบทบาทหน้าที่อะไรก็เล่นไป แสดงไป เล่นให้ดี แสดงให้สมบทบาท อย่างตอนนี้ก็สมมุติว่าเรามีชีวิตอยู่ สมมุติว่าเราเติบโต สมมุติว่าเราร่ำรวย สมมุติว่าเรายากจน สมมุติว่าเราแก่ แล้วก็บทสุดท้ายที่เราได้รับกันทุกคน ก็คือสมมุติว่าเราตายค่ะ เพราะฉะนั้นทางสายกลางเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตบนโลกสมมุตินี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ให้สามารถก้าวข้ามทุกๆประสบการณ์ ทุกๆความท้าทายที่กำลังเจอกันอยู่ในตอนนี้ค่ะ ด้วยรักจากครูพี่อ้อย ทันพิชาขจรเพชร สวัสดีค่ะ